ดมาฮอดแล้วเด้อเดี๋ยวมื้อนี้ วัดภูม่านฟ้าเนาะ วัดภูม่านฟ้าป๊าดมาฮอดแล้วบัดนี้ มาฮอดแล้ว ซุมเพิ่นมาเที่ยว ย่างทางใดก่อนนี่ ห้ามเดิน ลัดสนามหญ้า งามอีหลี อื้อหือ งามคัก ออกแบบสวน ออกแบบอีหยังแบบนี้ สวยมาก
เป็นทรงคล้ายๆสวนนงนุชเป็น
โอ้ สวยมากเลยอ่ะ เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่อลังการ งานสร้างป๊าด
แล้วก็งาม
โอ้ ปาดเดี๋ยวพาย่าง งามคัก โอ้ฟ้าก็เป็นใจ
เป็นใจเป็นใจว่าหันแดดว่าหันเปรี้ยงๆอยู่
พาแต่มาฮอดปุ๊บครึ้มเลย
มาฮอดครึ้ม
นักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆ
เด้ร้านอาหารเพิ่นนี่ว่า
โอ้ นี่แหม มาไกลๆงามคักแหมงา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 มคักงามแน่
เพิ่นแกะได้งาม โอ้เพิ่นแกะได้วิจิตรบรรจง
ย่างเข้าข้างใน ข้างในก็สิเป็นแบบนี้เลยป๊าดว่าไปแล้วก็คือปราสาทอันเขาพนมรุ้งเนาะแม่เนาะแต่ว่าเฮ็ดในแบบโมเดิร์นน่ะ เออ โอ้ยเบิ่งติล่ะ งามคัก งามกะดอกกะเดี้ยป๊าดโอ้พี่มุมนี้ก็สิมีแบบคล้ายๆเทวาลัยจั่งซี้โอ้งามคักและลวดลายกนกป๊าดวิจิตรวิการตา ลมเย็นน่ะ ขนาดสร้างบ่ทันแล้วเดะนี่ยังงามขนาดนี้ป๊าดอุ้ย งามคักงามแน่
โอ้เพิ่นเฮ็ดเป็นหลังแต่ละหลังคือสิดู
เบิ่ง เบิ่งติล่ะโอ้ ลายตาเนี่ยจักหน่อย งาม อือหือ
กับประจับ
โอ้โห นี่ก็งาม เป็นดอกบัว พุ่นน่ะ เข้าไปแล้วก็มีทางเดิน ทางเดิน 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 เป็นจำลองปราสาทเขาพนมรุ้งแหละเนาะ แต่ว่าเป็นขนาดใหญ่ โอฬารเลยแบบนี้เลย สวยมาก ก็บ่เข้าใจว่ามาเคลมเฮาได้จั่งใด ด้านนอกเพิ่น
แสดงว่าโซนนี้เพิ่นบ่แม่นเพิ่นแล้วหรอบ่
งามคัก โอ้ ฟ้าก็งามเนาะ เป็นใจ เป็นใจ งามคัก
อ๋อ เฮ็ดคล้ายๆปราสาทเมืองต่ำนะ
เอารวมมาอยู่ในแบบเดียวกัน โอ้ ช้าง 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 โอ้ย งามคัก อลังการอีหลี มีดอกไม้บูชานำ
โอเค
หรือจะถือลูกถือดอกไม้ได้
พระนะคะ พระนอนอยู่หน้าโบสถ์จ้า
สาธุ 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 สาธุ
แดดบัดนี้ บัดนี้ เดือนหงายเลย
เอ้ย งามคัก งามคัก งามคัก
เพิ่นแกะสลักเลยงาม
โอ้ งามคักแหม ปาด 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 โอ้โห มุมพุ้นก็งาม มุมพุ้นก็งาม เดี๋ยวตีเบิ่ง ปาด โอ้โห อลังการครับ โอ้ย งามคัก พี่น้องหลายคนก็มาเที่ยวกันแซวๆอยู่ งาม พระองค์จะเกิดเพียงแค่ชาตินี้ชาติสุดท้าย พุ้นน่ะ โอ้ย ศิวลี เบิ่งเลยอ่ะ งามคัก อลังการ
พุทโธ นะโมพุทธายะ
นั่นน่ะ พัดประจำวันอังคาร สระบัว งาม ความงาม ความอลังการ โอ่โถงคักคัก เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง เบิ่งเอา โอ้ย งามกะดอกกะเดี้ย งาม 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 บ่ทันได้อันแกะสลักเด้อนี่พี่น้อง เดี๋ยวถ้าแกะสลักคือสิงามกว่านี้ สาธุ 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 หลวงปู่หินเพิ่นว่าจั่งซั้นดอก เดี๋ยวพาเขาคาเฟ่ก่อน ที่คาเฟ่เพิ่น
ถ่ายเข้าคาเฟ่ ตอนนี้กำลังจะเข้าคาเฟ่อะไร
อันน่ะ โอ้ ทางย่างขึ้น โอเพ่น ภูม่านฟ้าคาเฟ่ โอ้โห บรรยากาศ คิวแล้ว